สวัสดีพี่น้องเฮาสุภูสุคนเด้อครับนี่ก็พบกับหนุ่มเจดอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง หลังจากห่างหายไปหลายมือเนาะ พอดีมันยากยากอยู่ครับพี่น้อง เทิงไปเบิ่งมันเบิ่งหยังเนาะ นี่ก็บรรยากาศค่ำๆครับพี่น้องมาเอางัวเขาคอกนะครับ นี่ก็หกโมงแลงแล้วเนาะนี่ แรงครับพี่น้อง สุโขทัยแรงฝนยังบ่ค่อยตกเลยครับตกลิ้นๆเมื่อวานนี่น้อยนึงเนาะหญ้าก็ บ่มีให้งัวกินแล้วครับ นี่ก็ ทักทายถามข่าวพี่น้องเขาเนาะ เป็นไงนะครับพี่น้องช่วงนี้ โรค lumpy skin เนาะ จังใดก็ดูแล งัวเจ้าของเอาดีๆนะครับพี่น้องของของหนุ่มเจดตอนนี้ก็ เป็นอยู่ก็ยังบ่เซาเนาะเป็นอยู่หนุ่มเจดก็ใส่ยาให้ซุมื้อนะครับ ใส่ยาให้ซุมื้อ อ่าจะมาเอางัวเขาคอกครับ อาจจะไล่ไปเขาคอกก็เลย ทักทายถามข่าวพี่น้องเขาเนาะ แต่ว่ายามมื้อแลงนี่งัวอยู่ดีดีเด้ งัวอยู่ดีครับมันกินหญ้าดีเนาะ ตอนแลงๆเนี่ย กินเพราะยามมื้อเว้นมันร้อนเนาะยามมื้อเว้นมันร้อนครับมันก็อยู่ห่มมันแบบมากินยามมื้อแลง น้ำเจก็เลยเอาเขาคอกคำเนี่ยจักหน่อย นี่น้ำเจก็จะไล่มันไปเขาคอกไปไป เออเออเออ เร็ว ชมไปน้ำกันครับพี่น้อง ทักทายถามข้าวพี่น้องเขา น้ำเจทำอะไรกันไปไป ไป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 พอแล้วไปกินตอนนี้ขอกพอดีนุ่มเจียดไป ตัดหญ้ามาไว้เสริมตอนแรงอยู่ครับนุ่มเจียดครับโบกหญ้ารูซี่ไว้เนาะ เดี๋ยวก็ไปตัดหญ้าไว้แต่เสริมมันยังมาแรงอยู่ ไปไปไปเออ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  ยังมาแรงมันอยู่ดีเนาะมันแบบท่านอยากเขาคอกแต่มันคำแล้วเนาะ มันคำแล้วนุ่มเจียดก็เลยมาไล่เขาคอก เร็วไปไป แรงนะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ว่าท่านได้บ้านเขากันเลยครับมันไถบ่เขา รถไถกับไถบ่เขาครับ ก็ ก็เลยได้เลี้ยงงัวไปก่อน <laughs> ยังบ่ทันไถกับ พอดีล่ะช่วงนี้กับมันบ่มีหญ้าพร้อม ก็พอได้ให้มันเล็มไปก่อนเนาะ นี่คอกอยู่ทั้งพูนพี่น้องพุ่นเถียงนาน้ำเจียดอยู่พุ่นครับ บรรยากาศแรงๆเนาะ เฟื่อฝนก็ไอ้ฟ้าก็ครึ้มอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันตกเลยครับพี่น้องเมฆก็หลายครับพุ่น ถ้าพุ่นก็เป็นเขาเนาะเอ้าตัวพุ่นมาซากับหมู่พุ่นนะ <laughs> ไปไปไป ไปไปไป เร็วเขาคอกเร็วข้ามแล้วไป เพชรไปเร็ว นำหมูเร็ว พ่อพันธุ์นุ่มเจียด <laughs> เพชรพ่อพันธุ์เนาะ ไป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  แต่แม่ เดี๋ยวลองชมไปน้ำกันครับ ไปแล้วครับเมื่อนั้นนุ่มเจียดไปตอนมันเข้ามามันข้าได้กินหญ้าเนาะ ข้าได้กินหญ้า โอ้ยอันนี้ก็ให้หญ้าแพงโกลาของนุ่มเจียดนะครับแต่ว่าเอาไว้ตัดให้ เสริมให้มันแน่เนาะ นี่นุ่มเจียดก็ตัดไปเรื่อยตัดไปหลายตอนแล้วครับ ประมาณสองงานเนาะ นี่คอกอยู่พูนพุ่นนะคอกอยู่ทั้งพุ่นครับผม เร็ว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  ตัวนี้นุ่มเจียดซื้อมาพอท่านโดนนะครับเนี่ยแม่เนี่ย มันน่าสีว่าเริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะ เพราะว่าผมเห็นมันโค้มงัวหน่อยอยู่ นี่ครับ ซื้อมาสามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นสามเนาะ นี่พี่น้องที่นุ่มเจียดเคยถ่ายลงให้เบิ่งครับ เร็ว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  นี่แหละตัวนี้มันเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอยู่สามตุ่มเนี่ยครับอยู่ข้างโตมันเนี่ย มันเป็นหลุมแล้วหัวมันหลุดแล้วครับที่ว่าเป็นเป็นโรคนี่แหละ ว่านุ่มเจียดเอากำมะถันไปตำแล้วก็ผสมน้ำมันพืชใส่ให้มันเนาะ กันแมงวันเนาะ โอ้โตหุ่นไปแล้วนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นหลายนี่ครับนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นหลายอยู่ข้างโตมันตุ่มบักใหญ่เลยมันเป็นหนองหมู่บ้านผมบีบให้มันเนี่ย นี่พี่น้อง นี่ผมเอากำมะถันใส่มันเนี่ยครับนี่ นี่ ท้องสำเร็จนี่ท้องว่าที่คลอดอยู่ประมาณเดือนนี่แหละ อีกบ่อีกบ่เกินเดือนครึ่งนี่ครับ เร็ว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  เร็ว คอกแล้วไปกินหญ้าตอนนี้คอก มันเจกเสริมหญ้าให้ยังมือแรงแน่ เพราะว่าหญ้ามันบ่ค่อยหลาย คอกบรรยากาศแรงๆน่ะสากับน้ำแห้งแล้วครับคุณโอ้ ว่าพ่อจะใส่ล้อฝนอยู่นี่แหละ นี่ก็แปลงวันนาเกษตรของนุ่มเจดน้ำนี่ก็ลองกับแห้งคือกัน น้ำนี่ลองกับแห้ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาหอดคอกแล้วครับพี่น้องมันอยู่ว่าไกลเนาะ หม่องเลี้ยงก็อยู่ติดกับคอก เร็ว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  ไปไปเข้าไปกินในคอกไปเออเออเออ มันเจียวหยาใส่ล้างเสียไปให้มันมันเจียวหาใหม่กัน เออเออเออ ไปกินในคอกไปแล้ว ไม่กับมันเนี่ยท่อนมันแห้ง ไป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  เข้าคอกแล้ว ช่วงชุลมุนทางแคบหน่อยนึง <laughs> ไปเร็วไปเร็วเร็ว มันเจ็บอะไรตัวนี้กัน ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไปกินในคอกไป ไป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 แมงวันหลายตีแมงวันมันพร้อม ไปไป อ่าน ตัวขี้ดื้อ ไอ้เขาคอกเลยนะเวทไอ้เขาคอกนะหามแวะ คอกมันอยู่พุ่นครับพุ่น <laughs> น้ำเจียพายางน้ำไปเบิ้ง บักเพชร นี่น้ำเจียก็เอาไอ้ หญ้าใส่ไปมันคือกันเนาะให้มันไปกินในคอกอันน้ำเจียจะปิดกัน อยู่นั่นแหละกินหญ้าเลยเด้อ นี่ เขาคอกไปแล้วครับ น้ำเจียพายางไปเบิ้งในคอกครับ พี่น้อง เขามากอะกินหญ้าเอาหญ้าตัดหญ้ามาเสริมแน่เพราะว่าอยู่น้ำไผ่น้ำมันแรง อืม บ่เขาคอกเนี่ย <laughs> ทั้งนี้อีกสอง ตัวขาวเนี่ยที่น้ำเจียดซื้อเขาไม่น้ำเจียดว่ามันเริ่มสิเป็นสัตว์แล้วล่ะเพราะว่าน้ำเจียดเห็นโคมก็หน่อยบ้างนั้น น่าสิติดสัตว์แล้วครับ ส่วนทั้งพี่คอกนี่ก็น้ำเจียดบ่ได้ปล่อยออกไปจักเที่ยดอก บักหมู ทักทายบักหมูจักหน่อยด้วย บักหมูอ้วน <laughs> บักหมีบักตัวอิจฉาตัวนี้มันพอมันไอ้ ท้องเสียบางบ่ทันโดนมันของก็สิสีดยาของก็สิเซาเนาะ เตี้ย หารอ เขาเริ่มนี่กับเขาคอกแล้วครับพี่น้องกินหญ้าต่อนี่ครับ ความสุขของคนเลี้ยงวัวนะพี่น้อง พี่เจดก็ออกมาอยู่บ้านมาเลี้ยงวัวเฮ็ดเกษตร ตัวนี้กับบ่ทันยานมด้วยครับพี่น้องหาเดือนแล้วเนี่ย หาเดือนแล้วครับยังบ่ทันยานมด้วย นี่แม่แม่มันเนี่ยแม่มันที่นุ่มแต่แม่มันก็ทับไปแล้วที่น้ำเจียซื้อเขามาแม่ลูกครับเนี่ย น้ำเจียไทยบ่ชัดๆนี่ครับ ห้าเดือนแล้วยังบ่เซานมเลยพี่น้อง ตัวใหญ่แล้ว ขอคอกกินหญ้า เดี๋ยวเจียพายางเบิ่งในคอก ทางเขาอยู่ทางพี่เนาะ ขี่งัวกับเพิ่งกวาดไปแต่ว่าฝนตกมาใส่อีกลิ้นมาใส่อีกเมื่อวานนี่ครับ ดูทั้งหลังมึงดู อืม ตัวนี้ที่มันเป็นนี่ครับตุ่มมันแตกเนี่ยมันเป็นเต็มตัวแล้วเนี่ยที่เป็นที่แรกเนาะ ที่น้ำเจียเคยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งที่ว่างัวทองที่น้ำเจียฉีดยาไป นี่ก็เขาคอกกิน กินหญ้าซึ่งปุ่นก็อยู่คอกทั้งพูน บรรยากาศค่ำๆหกโมงแล้วครับ ผมเจียจะลาพี่และน้องเข้าไปก่อนนะครับผมยังไงก็ขอให้พี่น้องเขาสุขผู้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่เจ็บบ่ป่วยเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ